ก็ตัวนี้นะครับ อัปเดตไดโนเสาร์ที่เรารอคอยมาเวลานานก็ได้เข้ามาใน map Grow a Garden แล้ว นี่นะครับเป็นอีเวนต์ใหม่เลยนะ เป็นอีเวนต์เกี่ยวกับไดโนเสาร์ทั้งหมดเลยแบบไม่มีอะไรเลยนอกจากไดโนเสาร์ก็จะมีของ craft แบบนี้เลยนะครับ ก็มีอันนี้เป็นสเปรย์ amber สถานะใหม่แน่นอน แล้วก็อันนี้เป็น seed นะครับ เอาไว้สุ่มนั่นแหละ เดี๋ยวมาดูกันเลยว่ามีอะไรบ้างนะ อันแรกก็เป็นอันนี้นะครับ อันสองก็อันนี้ อันสามก็อันนี้ อันสี่ก็อันนี้ อันห้าก็อันนี้ และอันที่ดีที่สุดก็คือ fossilize นะครับ อันนี้คือต้นระดับดีอะไรต้นระดับอะไรวะไม่รู้ไม่แน่ใจนะครับ แต่ไม่ใช่ต้นที่แพงที่สุดในอีเวนต์นี้นะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นกล่อง Dino Case นะครับ อันที่เท่สุดก็คือหัวไดโนเสาร์คืออยากได้อะแล้วก็มีรถมนุษย์หิน Flintstone ด้วยนะ แล้วก็อันนี้นะครับก็คือไฮไลท์เลย เราต้องเอาสัตว์เลี้ยงนะครับ มาให้คนนี้ แล้วก็กดไปที่ take this pet หรือเปล่า แล้วก็จะได้เป็นไข่มาตรงนี้นะครับ แต่ใช้เวลาในการทำนะหนึ่งชั่วโมงเต็มเลยนะครับ ก็คือต้องรอนั่นแหละ อันนี้คือไดโนเสาร์นะครับ เป็นรูปปั้นเอ้ยลืม ผมลืมมาให้ดูป้าคนนี้นะครับ ป้าคนนี้คือเราจะต้องมาทำ quest กับเขานะ เพื่อได้รับเมล็ดที่แพงที่สุดในเกมนี้นะครับ ก็คือ Bone Blossom นะครับ ที่จะมาแทน Candy Blossom นะ แล้วภารกิจของทุกคนมันไม่เหมือนกันหรอก แล้วของผมคือทำให้หมาอายุสิบขวบ แล้วก็เก็บ dragon fruit แล้วก็ปลูกแล้วก็เลี้ยงหมา golden golden lab ให้ถึงอายุสิบขวบมา เราสามารถทำอะไรได้บ้างนอกจาก อ่าตอนนี้คือเราสามารถเก็บอันนี้ได้ก่อนอย่างเดียวเลย เพราะว่าหมาเราไม่มีนะครับ เราต้องไปเอาไข่ธรรมดามาก่อนนะ โอเค ตอนนี้ก็ quest เสร็จแล้ว ก็มาคุยกับป้าคนนี้เหมือนเดิมนะครับ ว่า quest เสร็จแล้วนะป้า เราก็จะได้ของตามนี้มาเลย ถ้าทำครบนะครับ เราก็จะได้นั่นแหละเมล็ด แต่คลิปนี้นะครับ เราไม่ได้มาทำการรีวิวอัปเดตแค่นี้ เพราะว่าตอนนี้คืออัปเดตเสร็จแล้วนะ มันมีแค่นี้นะครับ แต่เราจะมาทำการเปิดไข่ให้ดู เพราะว่าตอนนี้เราได้ดองไข่มาจำนวนหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกใบหรือเปล่าน่าจะหกใบนะเพราะมีอีกรหัสหนึ่งครับอีกประมาณสองใบหรือสามใบจะไม่ได้ ก็จะเปิด anti บี เอ กันเลยปุ๊บ โอ้โหมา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 เดี๋ยวจะได้รีวิวให้ดูเลยนะว่ามันยังไงนะ ก็คือสมมติตัวนี้ไม่ได้ใช้ใช่ไหม เอามาให้เจ๊แล้วกดที่ take this pet นะปุ๊บ โอเคแค่นี้เลย มันก็จะมีโอกาสได้ไข่นะครับหนึ่งถึงสามใบ แล้วก็มีโอกาสได้เป็นสัตว์เลี้ยงเลยนะ แบบไม่ต้องฟัก ใบแรกขอแบบงามๆรดน้ำก่อน เพื่อเป็นสิริมงคล ใบแรกขอเป็นตัวที่โหดสุดตัวอะไรไม่รู้เลยนะทีนี้มาวิไทรเซราทอปอุ้ยตัวนี้คือ skill อะไร เดี๋ยวค่อยมาดูทีเดียว อ่ะไม่เป็นไร ดูเลยแล้วกัน skill ของมันก็คือทุกๆสามนาที มันจะ random ต้นไม้ให้โตขึ้นเหรอ ใช่ไหม อันนี้คือไม่แน่ใจนะครับ น่าจะประมาณนี้นะ ก็อ่านอังกฤษไม่ออกนะครับ ก็น่าจะประมาณนี้แหละ ทำให้ต้นไม้โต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 เร็วขึ้นนะ เหมือนกบ เฮ้ย เฮ้ย ตัวอะไรอะ สเตโกซอรัสว่ะ ไหน skill คืออะไรอุ้ยแต่ไดโนเสาร์มันเท่ว่ะแบบ ดูแบบเป็นฟาร์มเท่ๆอะ อ๋อ ตัวนี้ก็คือเก็บผลไม้แล้วจะได้ซ้ำนะครับ โอกาส แปดเปอร์เซ็นต์ นะ ก็คือ ก็เหมือนมดเลยนะครับ แค่นั้นเลย ง่ายมาก ไข่ฟองที่สามขอแบบ ตัว T-Rex มีไหมน่าจะมีแหละ เพราะว่า ไดโนเสาร์อ้าว กระเป๋าเต็ม แล้วตัวนี้คือระบบ trade คือมันใช้ไม่ได้นะครับ แต่มันมีนี่เอาไว้ขยายช่องเก็บกระเป๋านะ แล้วก็เอานี่มาขยายก่อนเลย โอเคเวลสี่สิบห้าปุ๊บ โอเค ตอนนี้กระเป๋าเรามีเจ็ดสิบช่องแล้ว มา เปิดอีกสองฟอง ไดโดเอกปุ๊บ ปิด ผมได้อะไร โอ้โห ได้ตัวซ้ำนะ ได้สเตโก ไม่เป็นไร ตัวนี้เอามาแทนมดได้อยู่ เพราะว่า มดโอกาสในการหยิบแค่กี่เปอร์เซ็นต์เดี๋ยวดูกัน อุ้ย โอ้โห มดสิบเปอร์เซ็นต์เลยว่ะ แต่นี้มันแค่แบบ อันนี้มันแค่แปดเปอร์เซ็นต์เองไหม แต่ว่าตัวนี้ก็กากกว่าดิ โอ้โห แล้วจะมีทำไมเนี่ย ตัวสุดท้าย ขอแจ่มๆได้ไหม เดี๋ยวเราจะเอาของมาไว้ตรงนี้ก่อน เพื่อไม่ให้มันขึ้นว่าเราได้ตัวอะไร ขอ T-Rex เถอะ ปึ๊บ ตัวอะไร ตัวอะไรอะ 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 อ่า อะไร ออแรปเตอร์นะครับ ก็มีโอกาส สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่เราเก็บผลไม้เราจะได้ติดสถานะ Ember นะ แล้วก็เพิ่มความเร็วให้กับผู้เล่น สิบสี่เปอร์เซ็นต์ อันนี้คือ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ อันเนี้ย สมมติถ้าเรามีทั้งฟาร์มนี้เราไม่เป็น The Flash เลยเหรอวะ ก็รหัสนี้นะครับ ก็หมดไปแล้วนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันรหัสอีกรหัสหนึ่งในกันว่าเราจะได้ T-Rex มาวิ่งในสวนเราหรือเปล่า อ๋อ นะครับ ก็มากับรหัสที่สุดท้ายแล้วนะครับ ก็คือมีสองรหัสแค่นั้น เดี๋ยวเราไปรับของจากตรงกลางก่อนเลยนะ เพราะว่าเราเหมือนเราได้ทำการฟักไว้นิดนึงนะ โอ้โห หน้าจอขาว อุ้ย นี่นี่นี่มันจะเป็นประมาณนี้นะครับ ถ้าแบบมันไม่ได้ไข่ก็จะได้เป็นตัวเลย ได้ตัวซ้ำได้เป็นไทรเซราทอปเอาไปไว้ตรงนี้แหละ อ๋อ รหัสนี้มีสามฟองนี่ว่า เราอยากได้ตัวที่มันแบบไม่ซ้ำ มันคงไม่มีแค่สามตัวหรอกมั้ง T-Rex T-Rex มา ปึ๊บ เฮ้ย อะไรอะ เฮ้ย นกยักษ์เหรอ skill คืออะไร เหมือนมันเขียนว่าทุกๆสิบนาทีนะ นกตัวนี้มันจะกระพือปีกหรือเปล่า มันเขียนว่า เออ น่าจะใช่ กระพือปีกนะครับ แล้วก็จะ random อะไรคือ สามจุดหนึ่งเก้า วะ คือ random ผลไม้ สามจุดหนึ่งเก้า ผลเหรอ จะทำให้มีโอกาสติดสถานะ wind struck แล้วก็มีโอกาส สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่จะติดสถานะ twist เหรอ twisted อะอะไรสักอย่างหนึ่งนะ แล้วก็ทำให้ player กระโดดสูงขึ้น สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ปึ๊บ สูงไหม โอ้ ถ้ากูแบบมีทั้งสวนนี่ก็คือแบบกระโดดออกนอกโลกเลยมึงเนี่ย มา อันนี้คือตัวใหม่นะครับ ที่เราไม่มี ปึ๊บ โอ้โหไม้เหี้ยไทรเซราทอปเนี่ย ก็ดีแล้วมั้งตัวนี้ มันคือ skill อะไรวะ ไม่รู้จะไม่ได้เหมือนกัน มา ตัวท้ายนะครับแป๊บนึง ขอเล่น ขอเล่นเชิงหน่อย ปึ๊บ ตัวอะไรวะเนี่ย โอ้โห สเตโก โอเคนะครับ สรุปคือเกลือนะครับ เราไม่ได้ตัวอะไรดีๆเลยนะ อุ้ย มาดูต้นไม้เพื่อนดิ อันนี้คือต้นอะไรวะเนี่ย หกร้อยล้าน อืม เฮ้ย โอ้ไม่มี Robux ถ้ามีนะ เสร็จแล้ว ร้องเป็นแบบร้องไห้แน่ มา เดี๋ยวพามาดูก่อนนะครับ เพราะ quest สองรหัสนี้มันไม่เหมือนกันนะ เห็นไหม อันนี้ก็จะเป็นเก็บต้นแก้วมังกรห้าต้น ไอ้ห้าผลนะครับ แล้วก็ปลูก เอ้ย แล้วก็เลี้ยงไอ้หมา golden lab สิบ อายุถึงสิบ แล้วก็เลี้ยงกระต่ายถึงอายุถึงสิบแค่นี้เลย โอเค ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ไม่มีอะไรเลยนะครับ นอกจากอัปเดตไดโนเสาร์ ผมว่าอัปเดตนี้เฟี้ยวนะ เป็นอัปเดตที่ทุกคนรอมานานนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านั้นเหมือนเขาจะมีอัปเดตเกี่ยวกับไดโนเสาร์แต่เขาแบบบิด หรือยังไม่เอาเข้ามานี่แหละ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยไปแล้ว